เปาปุ้นจิ้น เปาปุ้นจิ้น อ่านออกเสียงเป็นภาษาจีนกลางว่า เปาเจิน แปลว่าผู้ช่วยเหลือเกื้อกูล ชาวจีนเรียกชื่อท่านว่าเปากง แปลว่าท่านปู่เปา และยกย่องเป็นเปาชิงเทียนแปลว่าเปาผู้บริสุทธิ์ ส่วนชื่อเปาปุ้นจิ้น เป็นชื่อที่คนไทยเรียก แปลว่าขุนนางฝ่ายบุญเปาจิ้น เปาปุ้นจิ้น เกิดในคริสตศักราช เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในราชวงศ์ซองหรือซง ในราชการของพระเจ้าซองจินฮ่องเต้ เป็นชาวเมืองเหอเฟย แคว้นลู่โจว ในปัจจุบันคือเมืองเหอเฟย มณฑลอันหุ่น มีบิดาชื่อเปาเป๊ะป้วน มารดาชื่อนางหลีสีอันยิ่น มีพี่ชายสองคน ชื่อเปาปุ่นทุยและเปาปุ่นลุน พวกแซ่เปา เป็นตระกูลที่มั่งคั่งมีเงินทองมีชื่อเสียงโด่งดังมาแต่ดั้งเดิม เปาเป๊ะป้วนเป็นคนใจดี ชอบทำการกุศลอยู่เสมอมิได้ขาด เมื่อเปาปุ้นจิ้นเกิด ปรากฏว่ามีกลิ่นหอมตลบไปทั้งบ้าน เมื่อคลอดออกมา มีแสงสว่างปรากฏขึ้นทั่วทั้งบ้าน ชาวบ้านได้เห็นแสงสว่างพากันตกใจ คิดว่าบ้านเปาแปะป้วนเกิดไฟไหม้ ช่วยกันตักน้ำมาจะช่วยดับไฟ กล่าวกันว่าเปาปุ้นจิ้น เป็นเทพฝ่ายบุญ อยู่บนสวรรค์งักเซียนฮ่องเต้ ให้มาจุติในโลกมนุษย์ตามคำอธิษฐานของพระเจ้าจินสีฮ่องเต้ เปาปุ้นจิ้นเมื่อเกิดมา ปรากฏว่ามีหน้าตาดำผิดกับเด็กธรรมดาทั่วไป ชาวบ้านเมื่อทราบว่า นางหลี่สีอันยิ่นคลอดบุตรต่างก็พากันมาเยี่ยม เมื่อเห็นทารกหน้าดำปี ก็นึกรังเกียจ คิดว่าเป็นปีศาจมาเกิดหน้าตาจึงผิดมนุษย์ ทำให้เปาเป๊ะป้วนใจคอไม่ดี คิดไปในทางอกุศล คิดว่าเด็กคนนี้คงเป็นปีศาจมาเกิด ขืนเลี้ยงไว้คงเป็นเสนียดจันไรแก่บ้าน จึงได้ปรึกษากับนางหลีสีอันยิ่นภรรยา เห็นพ้องต้องกันว่า จะต้องเอาไปทิ้งไว้ในป่า หากเอาไว้ในบ้านจะนำความพินาศมาสู่ตระกูลเปา นางหลิวสี่ บุตรสะใภ้คนโตผู้มีสติปัญญา ได้ฟังบิดามารดาปรึกษากันว่า จะเอาเปาปุ้นจิ้น ไปทิ้งไว้ในป่าจึงขอร้องบิดามารดาจะรับเลี้ยงไว้ ถ้ามีภัยอันตรายเกิดขึ้น จะขอรับผิดชอบเอง ไม่ให้เสียแก่บิดามารดา แม้บิดามารดาจะโกรธและก็ไม่เห็นด้วย แต่นางหลิวสี่สะใภ้ ก็ดื้อดึงที่จะรับเลี้ยงทารก นางหลิวสี่ ได้เห็นนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นขณะที่เปาปุ้นจิ้นคลอดออกมา นางเชื่อว่าโตขึ้นเด็กคนนี้ จะต้องเป็นผู้มีบุญวาสนามาก จึงรับทารกเปาปุ้นจิ้นไปเลี้ยงด้วยความรักความเมตตา และความเอาใจใส่ เปาปุ้นจิ้นเป็นเด็กดี ไม่มีความประพฤติเสียหาย มีความใส่ใจในการศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ เมื่อเป็นเด็ก ก็มีความปรารถนา ที่จะเป็นขุนนาง ไม่ชอบการทำนาทำไร่ เปาปุ้นจิ้น มีความคิดเมื่อครั้งเป็นเด็กว่า ถ้าเราขืนเลี้ยงควายอยู่อย่างนี้ ก็หามีประโยชน์ไม่ บรรดาท่านที่เป็นขุนนางผู้ใหญ่ โดยมากเป็นผู้เราเรียนหนังสือ การทำไร่ไถนา ได้แต่หาเลี้ยงชีพพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น หากระทำชื่อเสียงของตน ให้โด่งดังปรากฏอยู่ในแผ่นดินไม่ เราควรต้องพยายามเล่าเรียนหนังสือ ถ้ามีวาสนา จะได้เป็นขุนนางแก่เขาบ้าง นางหลิวสีผู้เป็นสะใภ้ ซึ่งเลี้ยงดูเปาปุ้นจิ้นเหมือนบุตรเห็นว่าเปาปุ้นจิ้น สนใจในการศึกษาเล่าเรียน จึงให้เปาปุ้นจิ้นไปศึกษาเล่าเรียน กับหลิวแสซินแสที่ตำบลไทเฟง โดยให้เงินยี่สิบตำลึงแก่หลิวแสซินแสเป็นค่าเล่าเรียน เปาปุ้นจิ้นจึงได้ศึกษาเล่าเรียนกับหลิวแสซินแส เปาปุ้นจิ้นเป็นผู้มีปัญญาไว มีความจำดีแม่นยำในคำสอน ทำให้สินแสมีความเมตตาและรักใคร่มากกว่าเด็กคนอื่น เมื่ออายุได้สิบเจ็ดปี จึงได้กลับมาทำไร่ไถนาที่บ้าน แต่เปาปุ้นจิ้น ก็ยังสนใจในการศึกษาเล่าเรียนอยู่เสมอ กลางวันทำนา กลางคืนดูหนังสือจนดึกเพราะอยากจะได้เป็นขุนนาง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด หรือพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อเปาปุ้นจิ้นอายุได้ยี่สิบเก้าปี พระเจ้าสองจินจงฮ่องเต้ ได้ทรงประกาศรับสมัครสอบไล่เพื่อเป็นขุนนาง ผู้สมัครต้องเดินทางไปสอบที่เมืองหลวง เปาปุ้นจิ้นทราบว่า มีการสอบไล่เป็นขุนนางจึงไปขออนุญาตบิดามารดา และนางหลิวสี่พี่สะใภ้ เพื่อเดินทางไปสอบไล่เป็นขุนนาง ที่เมืองหลวง นางหลิวสี่พี่สะใภ้ ได้ให้เงินห้าสิบตำลึงเพื่อเป็นค่าเดินทาง ผู้สมัครเข้าสอบผู้ใดได้คะแนนสูงสุดจะได้เป็นขุนนางตำแหน่งจอหงวน ผู้สอบได้คะแนนรองลงมา จะได้เป็นขุนนางตำแหน่งต่ำลงมา เปาปุ้นจิ้นเป็นผู้มีความรู้มาก สามารถตอบได้ถูกต้อง และว่องไวกว่าผู้อื่น พระเจ้าสองจินฮ่องเต้ได้ทรงตรวจคำตอบของเปาปุ้นจิ้น ซึ่งมีความรู้สูงกว่าคนอื่น จึงโปรดให้เป็นขุนนางตำแหน่งจอหงวน พระเจ้าจินจงฮ่องเต้ ได้รับสั่งให้เปาปุ้นจิ้นเข้าเฝ้า เมื่อทรงเห็นเปาปุ้นจิ้นหน้าดำ ขี้เหร่ ไม่สมตำแหน่งจอหงวน จึงรับสั่งให้เลือกผู้อื่นดำรงตำแหน่งแทน เปาปุ้นจิ้นจึงไม่ได้รับการบรรจุเป็นขุนนางเพราะหน้าดำ เปาปุ้นจิ้นมีความเสียใจมาก จึงคิดฆ่าตัวตาย ขุนนางเฮ่งตัน เห็นเปาปุ้นจิ้นจะผูกคอตาย จึงช่วยไว้ เมื่อได้กราบทูลว่าเปาปุ้นจิ้นไม่ได้รับความยุติธรรมจึงเข้าเฝ้าฮ่องเต้กราบทูลว่าการสอบครั้งนี้ เปาปุ้นจิ้นมีความรู้ดีกว่าคนอื่นแต่ไม่ได้รับการบรรจุ ต่อไปข้างหน้า คนมีวิชาความรู้จะท้อถอย บ้านเมืองจะขาดคนมีความรู้สำหรับทำนุบำรุงบ้านเมือง เปาปุ้นจิ้นจึงสอบได้ จิ้งซือรับตำแหน่งต้าหลีผิงซื่อ เป็นเลขานุการนายอำเภอเจียนฉาง มณฑลเจียนสี ปรากฏว่าบิดามารดาของเปาปุ้นจิ้น ซึ่งมีอายุมากแล้วป่วยไม่สบาย เปาปุ้นจิ้นจึงลาออกจากราชการมาอยู่บ้าน เพื่อดูแลปรนนิบัติบิดามารดาด้วยความกตัญญูกตเวทีเมื่อบิดามารดาเสียชีวิตแล้ว ก็เฝ้าดูแลความสะอาดสุสาน ของบิดามารดาอยู่ตลอดมาด้วยความกตัญญู ทำให้ญาติญาติ ต้องเตือนสติ เพื่อเห็นแก่อนาคตแนะนำให้กลับไปรับราชการ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามสิบเจ็ด หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เมื่อเปาปุ้นจิ้นในอายุ สามสิบเก้า ปี จึงกลับไปรับราชการใหม่ ได้รับตำแหน่งเป็นนายอำเภอเทียนฉางมณฑลอานเผย ในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายอำเภอ เปาปุ้นจิ้นได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยุติธรรม เป็นขุนนางตงฉินที่ประพฤติเที่ยงตรง ถือความยุติธรรมเป็นหลัก ไม่ประจบสอพอ สามารถคลี่คลายคดีต่างๆได้ตัดสินคดีต่างๆด้วยความยุติธรรมโดยปราศจากอคติ ไม่รับสินบนจากใคร และไม่เห็นแก่ผู้ใด ไม่ว่าผู้นั้นจะมีอำนาจหรือเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ที่เป็นเชื้อพระวงศ์ เปาปุ้นจิ้นได้นำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ ผู้ที่กระทำผิดร้ายแรงก็ประหารชีวิต ได้ช่วยให้ผู้ถูกกล่าวหาบริสุทธิ์ ซึ่งหลายคนเป็นคนยากจน ที่ถูกรังแกจากขุนนางกังฉิน และคนมีเงินให้พ้นจากโทษ เปาปุ้นจิ้นได้พิจารณาคดีหลายคดี ให้ความเป็นธรรมแก่ราษฎร จับอันธพาลตั้งตัวเป็นโจร ข่มเหงชาวบ้าน รีดไถเงินเอาลูกเมียชาวบ้านมาเป็นนางบำเรอ มาลงโทษตามกฎหมาย โดยไม่ได้เกรงกลัวอำนาจอิทธิพลผู้ใด ได้รับการยกย่องสรรเสริญจากราษฎรทั่วไป เปาปุ้นจิ้น ได้เคยกล่าวไว้ว่า ขุนนางที่ซื่อสัตย์สุจริต คือแบบอย่างของราษฎร ขุนนางที่ระโมบช่อฉน คือโจรปล้นราษฎร ชื่อเสียงเกียรติคุณของเปาปุ้นจิ้น ในการตัดสินคดีด้วยสติปัญญาความเฉลียวฉลาด ด้วยความเด็ดขาดและยุติธรรม ด้วยความซื่อตรงต่อหน้าที่ และด้วยความจงรักภักดีต่อฮ่องเต้ ได้เป็นที่เลื่องลือทั่วไป สร้างความชื่นชมยินดีแก่ประชาชนที่สุจริตชน และขุนนางที่เป็นตงฉิน ในขณะเดียวกัน ก็สร้างความหวาดหวั่น และความเกลียดชัง แก่พวกที่ประพฤติทุจริตคิดมิชอบ และขุนนางกังฉิน ที่ถูกเปาปุ้นจิ้นขัดผลประโยชน์และลงโทษ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่สิบ หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม เปาปุ้นจิ้นได้รับตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตอนโจ และตำแหน่งเถียนจงเฉิน ข้าราชสำนัก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่สิบสาม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก เมื่อเปาปุ้นจิ้นอายุได้สี่สิบสี่ปี พระเจ้าจินจงฮ่องเต้ ได้ทรงให้ข้าราชการ เชิญลายพระหัตถ์ออกไปเรียกตัวเปาปุ้นจิ้น เข้ามารับราชการในเมืองไข่ฟง ซึ่งเป็นเมืองหลวง ในลายพระหัตถ์มีข้อความว่า เปาปุ้นจิ้น มีความอุตสาหะในหน้าที่ราชการมันสอดส่องความทุกข์สุขของราษฎร ให้มีความร่มเย็นทั่วหน้ากัน เห็นว่าเปาปุ้นจิ้น มีความจงรักภักดีต่อบ้านเมืองโดยแท้ เรามีความยินดีเป็นที่สุด จึงให้นายทหารรักษาพระองค์ ออกมาเรียกตัวเปาปุ้นจิ้น เข้าไปยังเมืองหลวง จะได้แต่งตั้งให้มียศศักดิ์สูงขึ้นไป ตามสมควรแก่ความชอบ เปาปุ้นจิ้นได้เดินทาง ไปเมืองไข่ฟง ซึ่งในขณะนั้นเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ซ้อง ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าซ้องจินจงฮ่องเต้ ซึ่งทรงแต่งตั้งเปาปุ้นจิ้น เป็นเจ้าเมืองไข่ฟง และผู้พิพากษาศาลไข่ฟง เปาปุ้นจิ้นได้มีส่วนร่วมในการบริหารราชการแผ่นดิน และดำเนินการแก้ไขปรับปรุงระเบียบแบบแผนต่างๆให้ดีขึ้นตามระบบเก่า การฟ้องศาล ห้ามมิให้ประชาชนเข้าหาโดยตรง แต่เปาปุ้นจิ้น ได้เปลี่ยนแปลงให้สามารถเข้าร้องทุกข์ถึงตัวท่าน โดยการเปิดประตูศาล เปาปุ้นจิ้นยังเคยเดินทางไปยังประเทศเหลียว ของเผ่าคีตัน ซึ่งเป็นคู่ศึกของราชวงศ์ซ้อง ทำให้หน้าที่ทูตเจรจาเป็นผลสำเร็จ นอกจากนั้น เปาปุ้นจิ้นยังเคยดำรงตำแหน่ง เจ้าพนักงานปกครอง ดูแลประชาชนทั่วประเทศ การเก็บภาษีอากร และงานดูแลพิพากษา จวบจนไต่เต้า ถึงชั้นผู้ช่วยอัครมหาเสนาบดี เปาปุ้นจิ้น ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม ไม่มีอคติเอ็นเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือผู้มีอำนาจ ไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว ถึงกับมีคำกล่าวว่า สินบาทค่าสินบน ไม่อาจเข้าถึงเปาพญายม ในด้านส่วนตัว มีชีวิตอยู่อย่างมัธยัสถ์ไม่ว่าจะเป็นขุนนางในตำแหน่งสูง ก็มีความเป็นอยู่ไม่แตกต่างจากราษฎรทั่วไป เปาปุ้นจิ้น ได้เขียนคำสอนแก่ลูกหลานว่า ให้รักษากฎหมาย ห้ามทำผิดกฎหมาย ห้ามรับสินบน ให้ช่วยเหลือประชาชน ลูกหลานรุ่นหลังคนใดทำผิดกฎหมาย ห้ามนำมาฝังไว้ในสุสาน เปาปุ้นจิ้นได้เขียนคำสอนบทหนึ่ง แขวนบนผนังห้องภายในบ้านว่า บุตรหลานแห่งตระกูลเปา รับราชการ หากประพฤติฉ้อราษฎร์บังหลวง ห้ามไม่ให้กลับคืนสู่มาตุภูมิ ตายแล้ว ห้ามไม่ให้นำศพบรรจุฝังในสุสานตระกูลเปา เปาปุ้นจิ้น ได้ใช้ความละเอียดรอบคอบ ในการพิจารณาคดีทุกคดี ไม่รวบรัดสรุปคดีง่ายๆไม่ฟังพยานเพียงข้างเดียวจะฟังพยานทั้งสองฝ่าย จะชั่งน้ำหนักพยานว่า เชื่อได้มากน้อยเพียงใดตราบใดที่สงสัยว่า พยานให้การไม่หนักแน่นและน่าสงสัย จะไม่สรุปสำนวนคดีเพื่อลงโทษจำเลย เปาปุ้นจิ้น จะไม่เชื่อพยานหลักฐาน ที่มีข้อพิรุธสงสัย ว่าจะมีพยานหลักฐานที่มั่นคง แสดงว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดเปาปุ้นจิ้นจะลงโทษ มีขุนนางที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง และราษฎร ที่มีอิทธิพลหลายคนที่ประพฤติตนเป็นอันธพาล รังแกข่มเหงราษฎร รีดไถ ร่วมมือกับขุนนางกังฉิน แบ่งผลประโยชน์ร่วมกัน รีดไถราษฎร ใช้อุบายเอาลูกเมียราษฎรมาเป็นนางบำเรอของตน เมื่อราษฎรร้องเรียนต่อเปาปุ้นจิ้น ขุนนางกังฉินและอันธพาลท้องถิ่นในอำเภอต่างๆมักจะกลบเกลื่อนหลักฐานเท็จ เพื่อให้ผู้ร้องเรียน หรือผู้ฟ้องมีความผิดว่าเอาความเท็จมาฟ้องศาล เปาปุ้นจิ้น สามารถมองเงื่อนงำคดีได้อย่างทะลุปุโปร่ง สามารถจับโกหก หาพยานหลักฐานมาหักล้างพยานเท็จ ของฝ่ายผู้กระทำผิด จนสามารถเอาตัวผู้กระทำผิด จำนวนด้วยหลักฐาน ได้รับสารภาพได้ให้รับสารภาพได้ และลงโทษผู้กระทำผิดตามกฎหมาย เปาปุ้นจิ้นยึดมั่นในหลักของขงจื้อ อันเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต ของชาวจีนสมัยนั้น โดยการยึดมั่นมโนธรรม มีคุณธรรมในการดำรงตนในฐานะเป็นเจ้าเมือง และผู้ดำรงตำแหน่งให้ความยุติธรรมแก่ราษฎรและข้าราชการขุนนางตลอดจนข้าราชสำนัก ในการพิจารณาคดี เปาปุ้นจิ้น ไม่เกรงกลัวอำนาจของข้าราชสำนัก ขุนนางผู้มีอำนาจและมีญาติเป็นผู้ใหญ่ในราชสำนัก หรือเป็นเชื้อพระวงศ์ รวมทั้งบรรดานางสนม เมื่อมีพยานหลักฐานพาดพิง ว่าร่วมในการกระทำความผิด เปาปุ้นจิ้นจะนำตัวมาพิจารณาดำเนินคดี โดยกราบบังคมทูลให้ฮ่องเต้ทรงทราบเพื่อดำเนินคดีต่อไป เปาปุ้นจิ้นให้ความเสมอภาคและความยุติธรรมแก่ผู้ขัดสนยากไร้ แก่ผู้ที่ขัดสนยากจนที่ถูกข่มเหงรังแก จากขุนนางกังฉินและอันธพาลที่ร่ำรวย เมื่อผู้ที่ขัดสนยากจน ถูกใส่ความเปาปุ้นจิ้นจะหาข้อเท็จจริง โดยการสืบสวนให้ได้ข้อเท็จจริง เปาปุ้นจิ้น จึงเป็นที่พึ่งและความหวังจากประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่ยากจน การที่ดำรงตนเป็นผู้มีความสัตย์สุจริตประพฤติชอบยึดมั่นในมโนธรรม คุณธรรม หลักกฎหมายอย่างยุติธรรม จึงทำให้เปาปุ้นจิ้น ได้รับความไว้วางพระทัยจากฮ่องเต้ เป็นที่รักและเคารพของขุนนางและราษฎรโดยทั่วไป แม้ว่าเปาปุ้นจิ้น จะมีศัตรูพยายามโค่นล้ม ให้ร้ายปั้นพยานเท็จเพื่อให้ฮ่องเต้ ถอดเปาปุ้นจิ้นออกจากตำแหน่ง ก็ไม่สามารถทำอะไรเปาปุ้นจิ้นได้ เพราะธรรม ย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติธรรม ในการปฏิบัติหน้าที่และงานและดำเนินชีวิต เปาปุ้นจิ้นได้ยึดคุณธรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะความกตัญญู ความซื่อตรง และความคุณธรรม เปาปุ้นจิ้นจึงได้รับการยกย่อง เป็นเทพเจ้าแห่งความกตัญญู ความซื่อตรงและความยุติธรรม เปาปุ้นจิ้นเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ต่อนางหลิวสี่พี่สะใภ้ ผู้ที่ช่วยชีวิตไม่ต้องถูกนำไปทิ้งไว้ในป่า และให้การเลี้ยงดูมา ต่อหลิวแสสินแส ครูผู้ให้ความรู้ ต่อฮ่องเต้ผู้ทรงแต่งตั้งให้เป็นขุนนาง และเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อเปาปุ้นจิ้น สอบได้เป็นขุนนางครั้งแรก เมื่อทราบว่าบิดามารดาซึ่งอายุมากแล้ว ป่วยไม่สบายเปาปุ้นจิ้นก็ลาออกจากราชการมาอยู่บ้าน เพื่อดูแลปรนนิบัติบิดามารดา ด้วยความกตัญญูกตเวที เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตแล้ว ก็เฝ้าดูแลทำความสะอาดสุสานของบิดามารดาตลอดมา จนพวกญาติญาติเตือนสติให้คิดถึงอนาคต และแนะนำให้กลับไปรับราชการ เปาปุ้นจิ้น จึงกลับไปรับราชการใหม่ ความกตัญญูกตเวที เป็นคุณธรรมที่สำคัญ เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย มาตั้งแต่โบราณกาล พระพุทธศาสนา ถือว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี เป็นยอดแห่งความดี และเป็นมงคลสูงสุด ผู้ใดแม้จะด้อยการศึกษาหรือยากจนหากมีความกตัญญูกตเวที ก็ถือเป็นคนดี เป็นยอดแห่งความดี ส่วนคนที่มีการศึกษาสูง มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง มีทรัพย์สมบัติมาก หากไม่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณ สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผู้นั้นก็หาชื่อว่าเป็นคนดีไม่ เครื่องชี้วัดความคิดของคนที่สำคัญประการหนึ่งก็คือ ความกตัญญูกตเวที ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ย่อมทำตนเป็นลูกที่ดี มีความเคารพเชื่อฟังบิดามารดา รักษาชื่อเสียงวงตระกูล พัฒนาตนเองให้เป็นอนุชาตบุตรหรืออภิชาตบุตร ลูกศิษย์ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ ย่อมตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นบุญคุณ ของครูอาจารย์ คิดว่าครูอาจารย์เป็นเพียงลูกจ้าง หรือเรือจ้าง ข้าราชการที่มีความกตัญญูกตเวที ต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ย่อมปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัว วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมคริสตศักราช หนึ่งพันหกสิบสอง หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้า เปาปุ้นจิ้น ได้ถึงแก่อนิจกรรม เมื่ออายุ หกสิบสี่ ปี พระเจ้าจินจงฮ่องเต้ ได้ตรัสยกย่องเปาปุ้นจิ้นว่า ประเทศเมืองใด ที่มีขุนนางซื่อสัตย์สุจริต ตั้งมั่นในยุติธรรม เอาใจใส่สอดส่อง สุขทุกข์ของอาณาประชาราษฎร์ และเอาธุระราชกิจบ้านเมือง ทั่วถึงรอบคอบเป็นที่เบาพระทัย และเป็นที่วางพระทัยของพระเจ้าแผ่นดิน และวางใจของราษฎรดังท่านแล้ว ราษฎรในประเทศบ้านเมืองนั้น ย่อมมีแต่ความสุข และทั้งจะมีความเจริญแก่บ้านเมืองขึ้นด้วย แม้เปาปุ้นจิ้น จะเสียชีวิตไปแล้วเกือบพันปี แต่ประชาชนยังรำลึกถึงเปาปุ้นจิ้น ด้วยความเคารพอยู่เสมอ หนังสือและภาพยนตร์เกี่ยวกับเปาปุ้นจิ้น มีผู้สนใจอ่านและติดตามชมเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในประเทศไทย ศาลเจ้าสุสานของเปาปุ้นจิ้น ที่เมืองเหอเฟย มณฑลอันซุย สาธารณรัฐประชาชนจีน มีประชาชนไปเคารพกราบไหว้เป็นประจำ